คิดถึงเหมือนกัน ณวัฒน์ ตอบกลับแล้ว หลัง ต๋อย ไตรภพ บ่นคิดถึง พร้อมฝากคำถามเด็ด ณวัฒน์ ตอบกลับแล้ว หลัง ต๋อย ไตรภพ บ่นคิดถึงกลางรายการ ลั่นผูกพัน สิบเจ็ด ปีไม่มีแตกคอ ก่อนเกลี้ยกล่อมลงสนามการเมือง เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในรายการครัวคุณต๋อย เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน หกสี่ ที่ผ่านมา หลัง ต๋อย ไตรภพ กล่าวเปิดรายการ ปรากฏว่าแอบมีบ่นคิดถึงณวัฒน์ อิสระไกรศีล อดีตพิธีกรร่วม โดยบอกว่าทะเลาะกันประจำ เมื่อก่อนอยู่สี่คน จำกันได้ไหม ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา เหลือสามคนคิดถึงนะ วันหลังชวนมาเป็นแขกรับเชิญเอาไหม ตามที่เสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดวันที่ สิบห้า กันยายน หกสี่ ณวัฒน์ อิสระไกรศีล เปิดใจกับทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ถึงเรื่องราว พร้อมคำตอบว่า ยินดีไปร่วมรายการตามคำเชิญของทั้งสามพิธีกรไหม ก่อนเผยใจหายเพราะผูกพันมานาน และทิ้งท้ายด้วยว่า ฝากคำถามสำคัญไปถึง ต๋อย ไตรภพ พี่ชายที่รักอีกด้วย มีโอกาสได้เห็นสามพิธีกร รายการครัวคุณต๋อย พูดถึงไหม ไม่ได้ดูในเทปอะครับ แต่ว่ามีคนส่งคลิปมาให้ คิดถึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณทั้งสามคน ก็ยังคิดถึงอยู่จริงๆ เพราะว่าก็มีไลน์มาหา อยากให้กลับไปยืนที่เดิมครับ ยินดีตอบรับคำเชิญไปร่วมรายการไหม ใจจริงแล้วคิดว่าอยากจะหยุดไปเลย แต่ถ้าสมมุติว่าทำให้ทั้งสามคนมีสีสันและมีความสุขได้ ก็อาจจะแวะเวียนไปในกรณีพิเศษ เช่น เวลาที่เขาจะจัดงานเทศกาลครัวคุณต๋อย เคยคิดไว้ว่าจะไปร่วมงานในวันเปิดหรือไม่ บางทีก็อาจจะไปที่สตูดิโอ ไปให้กำลังใจทีมงาน แล้วก็รวมถึงพี่ต๋อย โก๊ะ และอ๊อด้วย ซึ่งอาจจะเป็นไปได้บ้าง บางโอกาสครับ ไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นไปไม่ได้เลย ก็ตีขู่เอาไว้ว่า ถ้าไม่มาจะเผาบ้าน โอ้ย มันมาถึงบ้านแล้วครั้งหนึ่ง ปิดประตูไม่อยากรับ แต่มันก็พยายามเข้ามา ไม่เป็นไรครับ เข้าใจ เราทุกคนต้องเรียกว่าโคตรรักกัน เนื่องจากเราสนิทกันไปหมดเลย แล้วก็พัวพันกันไปเยอะแยะมากมาย แมวที่ผมเลี้ยงอยู่ โกตีก็เอามาให้ ต้นไม้ผมเลี้ยงไม่ได้ ผมก็เอาไปให้โกตีเลี้ยง คือชีวิตมันพัวพันกันไปหมด เลยยากต่อการที่จะแยก เรายังพูดถึงกันอยู่เสมอๆ แล้วก็บอกว่าการที่เราไม่ได้ทำงานด้วยกัน ไม่ได้หมายความว่าเราจะเหินห่างกัน เราก็คงจะต้องสนิทกันแบบนี้แหละ แต่ว่าโอกาสในวันข้างหน้า เราอาจจะได้กลับมาทำงานด้วยกันอีก หนึ่งรูปแบบก็ได้ เพราะว่าปัจจุบันโซเชียลมันค่อนข้างที่จะรวดเร็ว และมีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันเยอะ กำลังเชิญชวนกันว่ามีอะไรที่เราสามารถทำคอนเทนต์ที่นอกเหนือจากในทีวี แล้วเรามาร่วมงานกันได้ ไม่ได้ทำรายการมานานแค่ไหนแล้ว โอ้โห ตั้งแต่ป่วยประมาณสองเดือนครึ่ง ไม่ได้ทำ ต้องยอมรับว่าเวลาเปิดไปแล้ว เจอมันก็รู้สึกใจหาย เราเคยยืนอยู่ตรงนั้น คือเราก็เป็นห่วงพวกเขา แล้วก็เป็นห่วงป้าๆแฟนคลับ แต่เมื่อตัดสินใจไปแล้ว มันก็ทำได้แค่ว่าเราต้องเดินหน้าต่อไป สำหรับครัวคุณต๋อย พี่ต๋อยก็พูดแล้วว่า สถานที่ตรงนี้ไม่มีคนมาแทน อยากแวะมาวันไหนก็แวะมา มีอีเวนต์อะไร ณวัฒน์มาช่วยได้ สัญญาแล้วว่าทุกๆครั้งที่เปิดงานเทศกาลครัวคุณต๋อย หรือครัวคุณต๋อยยกทัพ หรือนิทรรศการตามห้างสรรพสินค้า ผมจะไปขึ้นเวทีให้ในวันเปิดทุกครั้ง ถือเป็นการรียูเนียน มีความรู้สึกว่านี่แหละคือครัวคุณต๋อย แต่สำหรับรายการทีวีเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปร่วมงานกัน แต่ผมมั่นใจว่าพวกเขาก็คงจะตามราวีผมไม่เลิก เพราะฉะนั้นก็อาจจะแอบแวบๆไปให้ครั้งครึ่งครั้ง เพื่อความสุขของพวกเขา แล้วก็เพื่อความสบายใจที่ผมจะได้ไม่ถูกรังควาน คิดว่าอีกประมาณสักสองอาทิตย์จะแวะไปดูเขาอัดรายการ แต่ผมก็กลัวเหลือเกินว่าเวลาไปดูแล้วจะถูกลาก อย่างไรก็แล้วแต่คิดถึงทุกคน สถานที่ที่เคยอยู่มันแปดปีสำหรับครัวคุณต๋อยนะครับ แล้วมันก็กำเนิดมาจากความคิดของพวกเรา ตั้งแต่ Tonight Show Today Show เอาอาหารมากิน เราทำงานอยู่ด้วยกัน สิบหกสิบเจ็ด ปี ที่เราอยู่ด้วยกันสี่คน มานานมาก จนเรารู้สึกว่ามันเร็วมาก เราอยู่ตั้งแต่ช่องมากสี ด้วยกันจนกลับมาช่องน้อยสี จนเปลี่ยนชื่อรายการจาก Tonight เป็น Today แล้วเราก็ก่อกำเนิดครัวคุณต๋อยเมื่อแปดปีที่แล้ว ยืนยันไม่แตกคอ ไม่มีไม่มี คำว่าแตกคอจะไม่เกิดเด็ดขาด ผมไม่ใช่คนในวงการบันเทิงที่เล่นข่าว จริงก็คือจริง เอาจริง เอาจังกันหมด เพราะฉะนั้นไม่มีวันที่จะแตกคอ ไม่ว่าจะทำงานด้วยกันหรือไม่ทำงานด้วยกัน หรือว่าได้ทำงานด้วยกันบ้าง ไม่รู้ว่ารูปแบบใดก็ตาม เราจะรักและเคารพกันแบบนี้ตลอดไปทุกคนเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนที่ยังคิดถึง ต้องตอบตรงๆ ยังคิดถึงทุกคน คิดถึงพี่ต๋อยมาก เป็นห่วงพี่ต๋อย แล้วก็คิดถึงสองคน นั่นน้อยหน่อย เพราะยังหนุ่มยังแน่น แต่ก็จะคอยบอกพี่ต๋อยว่าดูแลสุขภาพด้วย แล้วพี่ต๋อยก็ต้องเตรียมอนาคตด้วย เพราะว่าพี่เป็นปูชนียบุคคล ผมก็ยังคิดว่า เออ ถ้าพี่ต๋อยจะถอยออกจากวงการบันเทิง เราจะลงกันรูปแบบไหน ยังแอบคิดเผื่อเขา กำลังแอบชวนเขาไปเล่นการเมือง มีคนอยากให้เขาเข้าพรรค เมาส์เลย มีหัวหน้าพรรคใหญ่ติดต่อผมมา จะดึงผมไปอยู่ร่วมพรรค แต่พูดไปพูดมา ผมเสนอตัว เลือกเป็นคุณไตรภพไปหลายครั้งแล้วครับ แต่ปัญหาคือคุณไตรภพไม่ยอม ฝากกลับไปถามด้วยว่า ถามจริงๆ คุณไตรภพอายุก็เยอะแล้ว จะลงการเมืองอยากเป็นผู้ว่ากทมไหม อยากเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไหม มีคนรออยู่นะครับ แล้วก็ถ้าคุณต๋อย ไตรภพมาเส้นทางนี้ คุณณวัฒน์จะพลีกาย พลีสมองทุกอย่าง ปั้นคุณไตรภพให้เป็นพนะท่านไตรภพให้ได้ ขออย่างเดียวเปิดใจเถอะครับพี่ต๋อย เพราะพี่ต๋อยไม่ค่อยยอมเปิดใจ พี่ต๋อยบอกว่าเบื่อ ขี้เกียจทะเลาะกับคน ขี้เกียจเล่นละคร ขี้เกียจเจอผู้คนมากหน้าหลายตา การเมืองทำแล้วมันเจ็บตัว แต่ผมมั่นใจว่าพี่ต๋อยมีต้นทุนที่สูงมาก เราต้องทำเหมือนผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็มาจากนักแสดง เพราะฉะนั้นพี่ต๋อยต้องเป็นพิธีกรคนแรกที่ก้าวไปถึงรัฐมนตรีครับ อันนี้ฝากจริงจังนะครับ ฝากไปบอกด้วย เอาจริงนะ เร็วๆ อีกหนึ่งปีเศษๆ เขาจะเลือกตั้ง ถ้าคุณประยุทธ์อยู่ครบก็อีกหนึ่งปีกับสี่เดือน เพราะฉะนั้น วอร์มได้แล้วนะคุณไตรภพ คุณต้องคุยเรื่องรัฐธรรมนูญเยอะๆ รออยู่นะครับ เหมือนกับที่พี่ต๋อยรอผม ไปครัวคุณต๋อย ผมก็รอพี่ต๋อยเปิดใจ มาสู่พรรคการเมืองเถอะครับ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด